วิธีชวนคนใกล้ตัวมาเรียนสมาธิ คนใกล้ตัวเนี่ยเป็นอะไรที่ชวนยากที่สุดเลยค่ะ แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ถ้าเราเข้าใจและทำอย่างถูกต้อง เริ่มจากการปฏิบัติเป็นตัวอย่างที่ดี คิดดี พูดดี ทำดี มีความสุข และเป็นธรรมชาติค่ะ การที่เรามีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ จะเป็นสิ่งที่เห็นและจับต้องได้ง่ายที่สุดสำหรับคนใกล้ชิดและกัลยาณมิตรของเรา ค่อยๆ ชักชวนด้วยการแนะนำและให้ข้อมูลที่ถูกต้อง แนะนำให้รู้ว่าเรียนอย่างไร ปฏิบัติอย่างไร ลดความกังวลด้วยการตอบคำถามและข้อสงสัยต่างๆ โดยให้รายละเอียดที่ถูกต้องครบถ้วนตามความเป็นจริง และในช่วงแรกๆของการเริ่มเรียนนะคะ ก็อาจจะมาเป็นเพื่อนมาส่ง หรือคอยติดตามถามไถ่ให้กำลังใจผู้เรียน กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ ทำให้เกิดความอุ่นใจ เกิดความตั้งใจ เกิดความวิริยะและพยายาม หลายๆ คนที่มีความลังเลและไม่อยากมาในตอนแรก เมื่อถูกคนใกล้ตัวชักชวน ให้กำลังใจ และให้การติดตามอย่างต่อเนื่อง ก็มาเรียนหลักสูตรครูสมาธิจนจบ และได้รับประโยชน์จากการทำสมาธิในทางที่ดีขึ้นด้วยกันทั้งนั้นค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะได้รับก็คือ ความอิ่มใจและความรู้สึกขอบคุณจากคนใกล้ชิดที่เราได้ส่งต่อสิ่งดีๆ ชักชวนให้เขาได้รู้จักและพบกับสมาธิที่ถูกต้องค่ะ หลักสูตรครูสมาธินะคะ รุ่นที่ 51 เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ หากสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่สถาบันพลังจิตตานุภาพทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ www.samadhi101.com หรือทักสอบถามแอดมินได้เลยค่ะ